สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามเสียบใต้คาน Channel ด้วยกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโกกากบอปรับเซียนนะครับ วันนี้จะมาให้แนวทางที่เด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวประจำวัน วันนี้วันเสาร์นะ วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบแล้วเรียกว่าอยู่ท้ายๆของเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ วันนี้วันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่น่าสนใจที่จะให้กันสำหรับค่ำคืนนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกในเรื่องการ ทำคลิปนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นิโกออกมาอยู่นอกสถานที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูคู่ระหว่าง ไมล์ศูนย์ห้านะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไมล์ศูนย์ห้าวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับ เวลา ทำการแข่งขันกันเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสถิติกัน สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะครับ เดี๋ยวนะ มา มาแล้วนะครับผม เรามาดูสถิติการพบเจอกันมาเอาเป็นสามนัดล่าสุดแล้วกันเนาะ สามนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเป็นฝ่ายล่าสุดนี่เป็นฝ่ายของไมล์นะครับไมล์ศูนย์ห้านะครับย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นฝ่ายของไมล์นะครับที่บุกไปเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยห้าประตูต่อหนึ่งเรียกว่าเป็นการพ่ายแพ้นี่ยับเยินมากนะครับผมแล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยสองนัดที่ผ่านมานะครับผมฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยยังไม่เคยเอาชนะไมล์ได้เลยนะครับผมเป็นฝ่ายของไมล์เนี่ยทำ ทำได้ดีกว่านะครับผมนะ แล้วก็ย้อนกลับไปเล่นที่บ้านของของไมล์ศูนย์ห้าเนี่ย ไมล์ก็ชนะ สี่สอง ด้วยนะครับสามนัดล่าสุดเรียกว่า ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยพ่ายแพ้ต่อไมล์ศูนย์ห้าเนี่ยยับเยินทั้งสองนัดเลยนะเสียไปตั้งเก้าประตูนะครับนะรวมสามนัดเนี่ยที่ผ่านมาไมล์เนี่ยไอฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเสียให้ ไมล์ศูนย์ห้า สิบประตูนะฮะแล้วก็ยิงได้แค่สี่ประตูนะถือว่า ขาดทุนเพียบอ่ะเออนะบอกเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูสถิติของ เจ้าบ้านอย่างไมล์ศูนย์ห้าสักนิดนึงแล้วกันนะครับโกขอย้อนไปสักห้านัดแล้วกันเนาะนะครับ ห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของนะครับไมล์ศูนย์ห้าเรียกว่าผลงานเนี่ย ผลงานก็ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ถือว่าดีสักเท่าไหร่นะครับ ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยไมล์เนี่ยรวมทุกรายการเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเป็นการเอาชนะเหนือพาเดอร์บอร์นมาสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เสมอมาสองนัดรวดนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งแล้วก็นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นฝ่ายของไมล์นะครับที่บุกไปเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่ารวมทุกรายการของ ไมล์ศูนย์ห้าเนี่ย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเกมในบ้านสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เกมในบ้านของไมล์นะครับห้านัดที่ผ่านมานะครับ ห้านัดที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเกมในบ้านของไมซ์เนี่ยนะครับ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยในสายตาโกเนี่ยครับยังมองว่าผลงานในบ้านไมซ์ยังยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเป็นการเอาชนะในบ้านของตัวเองเนี่ย สองศูนย์ เหนือพาดาบอลนะ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอสองนัดแพ้สองนะครับล่าสุดเนี่ยไมซ์เนี่ยแพ้ต่อ อาร์ บี ไลซิกโดน อาร์ บี ไลซิกเนี่ยถล่มยับเลยห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมเป็นการเก็บ clean sheet ได้อย่างสวยงามของ อาร์ บี ไลซิกในเกมไปเยือนไมซ์ศูนย์ห้าในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เสมอโฟร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองนะครับซึ่งนะครับถ้าเทียบจาก อันดับแล้วเนี่ย ไมซ์ศูนย์ห้าเนี่ยก็ ถือว่า ทีมเนี่ยกระดูกยังแข็งกว่าฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับแต่ก็ว่าทำได้แค่เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังเหนื่อยเหมือนกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้เรามาดู สถิติของฝั่งผู้มาเยือน อย่างฮอฟเฟนไฮม์กันบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวโกขออนุญาตย้อนกลับไปสักห้านัดนะครับผมรวมทุกรายการของฮอฟเฟนไฮม์นะครับผมก็ไม่ต่างอะไรจากเจ้าบ้านไมน์เหมือนกันนะครับเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับแพ้สองเสมอสองนะครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ แพ้บ้าโคโลนมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับแฮนดิแคปเปิดมาวันนั้นก็เรทราคาเสมอนะครับผมก็ถือว่าใครที่ไปอยู่ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่ชนะมาเนี่ยนะเสมอสองนัดแพ้สองนะครับเป็นการ ไปเยือนพาเดอร์บอลนะครับผมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับแล้วก็เสมอชาลเก้ศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงครึ่งโหลก็ถือว่าฮอฟเฟนไฮม์ฤดูกาลนี้เนี่ยทำผลงานได้ย่ำแย่นะครับผมผิดแผกไปจากฤดูกาลก่อนมากๆเลยนะครับ ส่วนเกมไปเยือนนะครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่า ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย ยังไม่ชนะใครเลยสำหรับเกมไปเยือนนะครับทำได้แค่เสมอนะครับ หลังจากเสมอวันนี้ก็แพ้สองนัดรวดมาก่อนแล้วกันนะครับแพ้ให้กับไฟบวก หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก สี่สาม นะครับหลังจากที่แพ้มาสองนัดแล้วเนี่ยเกมก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับทำได้แค่เสมอนะสามนัดรวดล่าสุดเนี่ยเสมอพาเดอร์บอล หนึ่งหนึ่ง นะครับชาลเก้ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มึนเช่นกระบัก หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเกมไปเยือนเนี่ยยิงน้อยมากๆนะครับยิงยิงยิงได้สถิติมีแค่หนึ่งประตูนะครับผม ไม่ชนะใครยังไม่พอนะฮะเสียประตูด้วยนะฮะ ถ้าดูจากสถิติวันนี้แล้วเนี่ยโกก็ ยังมองว่าภาษีของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย ยังยังดีกว่านะครับนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นฝ่ายของ อ่า เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยพูดผิด เป็นไมล์ศูนย์ห้าที่เอ่อเป็นฮอฟเฟนไฮม์นะครับผมที่เปิดเรทราคามาต่อด้วยนะ เปิดเรทราคามาต่อนะครับต่อปอนะครับ ถ้าถ้าดูจากสถิติจริงๆเนี่ยโกโกว่าโกชอบฮอฟเฟนไฮม์อยู่นะชอบเพราะอะไรชอบเนื่องจากว่า อ่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเขามีภาษีที่ที่ดีกว่าแล้วก็อย่างมุมมองของโกเนี่ยนักเตะที่มีอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์กว่านะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยน่าจับตามองตรงที่ว่า กลับไปเล่นในบ้านของไมล์นะครับนะกลับไปเล่นในบ้านของไมล์นี่แหละจะได้เปรียบนะครับผม ก็ในผลงานในบ้านของไมล์ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้โกจึงมองว่า เอส ซี จี เอ้ยไม่ใช่ เอส ซี จี ที เอส จี Hoffenheim นะครับน่าจะมานะครับ เก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้เพราะว่าไม่ชนะมาแล้วนะครับผมห้านัดมาแล้วนะครับออกแค่เสมอนะครับวันนี้เนี่ย โกมองว่า Hoffenheim เนี่ยน่าจะมาเก็บแต้มในบ้านของไมล์ศูนย์ห้าได้อย่างแน่นอนนะครับความมั่นใจวันนี้เนี่ยโกให้อยู่ที่ Hoffenheim เนี่ย แปดนะครับผมแปดเต็มสิบนะครับนะใครที่ชื่นชอบก็สามารถที่จะ ตามกันมาได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนกันมาเท่านั้นเองนะครับบอลมันไม่แน่ไม่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวโกจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ ลิงก์สมัครเข้ามานะครับไม่ยากนะครับก็ฝากติดตามด้วยใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อาจจะ มาเรียกว่าไม่ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ในสำหรับ คลิปวันนี้แต่ว่า น่าจะพอกันได้กันเนาะเออนะทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวบายโกกากแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ